ชมสินค้าหนึ่งรายการครับ รถไถคูโบต้า L3608 SP คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 57 ครับ จดทะเบียนปี 57 เป็นรุ่น 3608 ตัว SP ครับ Special ตัวพิเศษ ตัวนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นผาหน้าผาหลังครับ ยางดี4เส้นเลยนะครับ ยางถือว่าใหม่ 4 เส้น สีเดิมครับ สีเดิมด้านบนนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นผาหน้าผาหลังคานล่างทำสีแล้วครับ ขายสดและผ่อนแลกเปลี่ยนตีเทิร์นได้ครับ L3608 นี่ครับ ยางดียางสวยหน้าหลัง ยาง 80% ได้ครับ ยางหลังก็ 90% ยางหลังเพิ่งเปลี่ยนมาครับ สวยๆเดิมๆไม่มีรอยผุครับ ไม่มีรอยผุ หลังคาเปลี่ยนใหม่เรียบร้อย เบาะหุ้มใหม่ มีทำสีเล็กน้อยครับ ส่วนนี้ก็ส่วนฝั่งโน้น อุปกรณ์ 2 ชิ้นขายสดผ่อนรับซื้อขายและเปลี่ยนที่เทิร์น นี่ครับผานพ่วน DH 225 E HV Plus ไม่มีรั่วซึมครับ สวยไม่มีรั่วซึม ขายสดแล้วผ่อนครับคันนี้จัดเน้นได้ประมาณน่าจะประมาณ180,000 190,000ส่งเดือนละ 5,000 กว่าบาทครับ รายเดือนเท่านั้นนะครับ ไม่มีรายปี บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนที่เทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิด M60 เรามีด้วยกัน 4 คันนะครับ M60 รถสวยๆเดิมๆครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ L3608 SP เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ Direct Gear Shuttle 3 สูบครับขออภัยแจ้งผิดขออภัยนะครับ 3 สูบ 36 แรงม้า 36 SP 3 สูบครับ เล่มพร้อมครับ สวยเดิมๆเล่มพร้อม สนใจโทร 062-495-5957 ครับ 062-258-2525 บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม บริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก่อนจะจากกันฟรีของแถม 6 รายการเช่นเดิมครับ ของแถม 6 รายการมีค่าแนะนำให้สำหรับลูกค้าที่แนะนำลูกค้ามาต่อนะครับ ท่านใดที่คิดจะซื้อจะขายรถโทรมาได้ที่เบอร์ 062-495-5957 062-258-2525 โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ขอบคุณครับ